สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ Smart Robot Car นะครับ จะเป็นหุ่นยนต์ รถเพื่อขนส่งนะครับ จะ ก็จะมีประกอบด้วยตัว กล่องเก็บพัสดุนะครับ แล้วก็เป็นส่วนล้อนะฮะเพื่อขับเคลื่อนแล้วก็มีส่วนควบคุมเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเราจะควบคุมโดยใช้ ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ นะฮะตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะมีปุ่มควบคุม นะฮะสี่ทิศทาง นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใส่วัสดุลงไปใน ในตัว กล่องตัวนี้นะคะที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่า รถมันวิ่งได้ยังไงบ้างนะฮะโดยใช้สมาร์ท สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยควบคุมนะครับ อย่างเช่น มันจะเป็นปุ่มควบคุมสี่ทิศทางนะฮะไปซ้ายไปขวาได้อย่างนี้นะฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าได้ นะฮะวิ่งถอยหลังได้นะฮะ สามารถวิ่งไปในที่แคบๆนะฮะเพราะตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันมีขนาดเล็กนะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วว่องไวสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ในที่แคบๆได้นะฮะ อ่าแล้วก็มีตัวฝาปิดเนี่ยพอไปถึงเนี่ยก็สามารถเปิดได้ เปิดเพื่อส่งของหรือรับของได้เลยนะครับ